สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้สำหรับดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างและไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าใครที่จะตัดสินใจทำการใหญ่ๆใดๆ ให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าตัดสินใจด้วยการดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเป็นดวงพลังโดยรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ โอเค เรามาดูดวงกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างประจำเดือนพฤศจิกายน ความรักการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ Seven of Cups Eight of Pentacles The Tower Queen of Pentacles The Emperor Nine of Cups Two of Cups Page of Swords Three of Cups ตามด้วย The Fool และใต้สำรับคือ Queen of Cups นะคะ เจ้าชะตาช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างแบบจะฝันเยอะ ฝันเก่ง ฝันบ่อย หรือกินเยอะเกินไปหรือเปล่า ใครบางคนคิดจะวางแผนอยากได้นู่นได้นี่ไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ แบบเป็นจินตนาการของคุณ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ แต่อนาคตข้างหน้าของคุณเนี่ย มีโอกาสมีช่องทาง มีช่องทางในการทำมาหากิน มีช่องทางที่จะเหมือนมีเวให้เราเลือกอะนะ ว่าเราควรจะทำอะไรถึงจะเหมาะสม เราจะไปยังไงดีเนาะ บางคนก็คิดอะไรไม่ออก แต่สุดท้ายแล้วจะเจอทางออกนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันเลย โดยที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะมีหนทางมาให้เราด้วยหรอ นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เรื่องการงานการเงินมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ make money ของคุณนะ บางคนขยันทำมาหากินมาก คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คือมองหาเวหาลู่ทางในการทำมาหากิน แล้วจะทำยังไงถึงจะให้ได้เงินเพิ่ม อยากทำอะไรเพิ่มเติมทำได้ไหม ทำได้ ทำได้ดีด้านใด ด้านอาหารการกิน ร้านกาแฟหรือเครื่องดื่ม เบเกอรี่ เกี่ยวกับของกินที่เป็นน้ำน้ำ ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว เอ่อ อะไรอีกล่ะ ที่เป็นน้ำน้ำอะค่ะ ค่อนข้างทำได้ดี แล้วก็ มีโอกาสที่จะขยับขยายได้ด้วยนะ มีคนช่วยเหลือถึงแม้ว่ามันจะยุ่งยากลำบากแรกๆ อาจจะต้องขวนขวายนิดนึงนะคะ แต่ว่าเอ่อ มันจะมีคนช่วยเหลือ มีมิตรภาพที่ดี สุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จ คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำได้มาดี คุณเป็นคนที่มีฝีมือนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ไพ่ใบนี้ไพ่สรุป ขึ้นมา เขาบอกว่าเป็น Queen of Cups เนี่ย เป็นคนเก่งทางด้านการทำอาหาร ทำขนม เป็นแม่สีเรือน ใครก็ตามที่ไม่ได้มีงานทำเป็นแบบเป็นแม่บ้านอะไรแบบนี้นะ คุณสามารถ ออกมารับจ็อบข้างนอกได้นะ ทำขนมออกงานอะไรแบบนี้นะคะ ต้องนำตัวเองออกมาให้ให้เขารู้จักคุณเยอะๆอะค่ะ ทำขนมเก่ง ทำอาหารอร่อยนะ ดูแลปฏิบัติสามีดีนะคะ หรือใครบางคนที่ทำในองค์การองค์กรเนี่ยต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ คุณมีอ่า The Emperor ที่กำลังดูดูคุณอยู่ เขารู้ว่าคุณเป็นคนเก่งในเรื่องใดด้านใดนะคะ ให้คุณเสนอตัวตนคุณไปเลยค่ะ แล้วเขาอาจจะจัดวางคุณให้ให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่การงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหม เดี๋ยวเปิดเพิ่มดีกว่า มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหมคะ มี Emperor ขึ้นมา โอ้โห ได้ไพ่ซ้ำเลยอ่ะ มีโอกาสนะคะ และสำเร็จด้วย แต่ไม่ง่าย ต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะ ต้องพูดคุย ต้องประจบประแจงบ้าง ต้องโชว์แสดงผลงานบ้าง ให้เขารับรู้ว่าคุณเก่งด้านใดนะ คุณมีสามารถด้านใดที่เป็นพิเศษ เพราะว่าไพ่เด็กถือดาบขึ้นมาเนี่ย อืม มันต้องขวนขวาย มันอยู่นิ่งๆ มันเฉยๆไม่ได้ค่ะ นะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย เขาจะมองไม่เห็น แล้วก็อาจจะมีคนอื่นแซงคุณไป แล้วทำให้คุณแบบเซ็งอ่ะ อืม ประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วออกมาดีด้วย เผลอๆจะได้ดีลงานกับชาวต่างชาติ ต่างภาษา เผลอๆจะได้ เอ่อ ไปทำงานที่ต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ ใครรอคอยงานต่างชาติอยู่งานที่เงินหนักๆเงินเยอะๆอยู่มีโอกาสมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักนะคะ ความรักเป็นอย่างไรชาวราศีมิถุน ใครที่เป็นคนโสดอยู่มีโอกาสเจอคนที่อายุน้อยกว่า รูปร่างหน้าตาดีสันทัดนะคะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนขยันนะคะ หาเงินเก่ง อืม แล้วก็ มีโอกาสเจอผู้ใหญ่ พ่อม่าย ไม่โรแมนติก แต่เป็นคนรักใครแล้วรักจริง หรือเป็นคนที่ระดับการทำงานโชคโชนอะ ประสบความสำเร็จมาแล้วอะไรเงี้ย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจัง รักใครรักจริงแต่ไม่โรแมนติกนะคะ มีโอกาสพบรักกับ มีเด็กถือดาบด้วยแต่มันมีอุปสรรคในความรักเข้ามานะ อย่าเป็นแบบคนขี้งอนหรือขี้น้อยใจไปนะคะ เพราะใบเนี้ยน้อยใจเก่งนะ ขี้น้อยใจ อาจจะมีปัญหาในเรื่องความรักได้เช่นกัน ระวังทะเลาะเบาะแว้ง เพราะตัวคุณเอง ความคิดของตัวคุณเอง พลังลบจากตัวคุณเอง ให้ระวังนะคะ เพศที่สอง เพศที่สาม แอล จี บี ที คิว พบรักครั้งใหม่ ใครรอคอยอยู่ได้เจอแน่ๆ เป็นความรักที่แฮปปี้ เป็นความรักที่มาจากเพื่อนจากการสังสรรค์ จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ แต่บางคนก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะ อยากคบกันแบบ ชิลๆ แบบไม่ได้ลงลึกอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่พร้อมที่จะคบนะ ก็คือพูดคุยกันเผื่อเลือกด้วยก็มีนะคะ เพราะว่าเก้าถ้วยเนี่ยบ่งบอกอยู่แล้วว่าค่อนข้างที่จะ ยังไม่ได้ลงลึกในเรื่องความรักและยังไม่ได้เลือกใครอะนะคะ อยากจะ อยากจะคบแบบนี้ฉันมีความสุขแบบนี้ สุขที่จะโสดแล้วก็พูดคุยหลายๆคน อ่า เผื่อเลือก อ่า ประมาณนี้นะคะ หรือใครที่เลือกแล้วนะคะ จะเจอคนที่ถูกใจทำให้พาคุณแฮปปี้นะคะ สนุกสนานสังสรรค์นะคะ แนวแบบ everything jingle bell นะ The Fool The Fool การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่บางทียังไม่ค่อยมั่นคง เพราะมัน มัน มันเป็นการที่จะเพิ่งเริ่มต้นนะนะคะ นอกนั้นคุณต้องไปต่อยอดเองว่าคุณจะทำให้มันมั่นคงแค่ไหนทุกเรื่องนะ การงานการเงินและความรัก ถ้าเลือกแล้ว จะมีความสุขจะแฮปปี้เจอคนที่ถูกใจแล้ว ถ้าคุณยังไม่เลือกแอบคบแบบลับๆนะ ใครก็ตามที่คบกันแบบลับๆอยู่ มันจะนำพาซึ่งปัญหาในอนาคตได้เช่นกันนะคะ ขอย้อนกลับมาเรื่องงานเงินนิดนึงนะคะ ลืมเตือนไปเลยเพราะว่ามีไพ่ The Tower นะคะ กับติดกับไพ่เหรียญนะคะ ให้ระวังว่าอย่าลืมว่าถ้าใครที่ได้ตังมาแล้ว หรือมีเงินก้อนหนึ่งอ่ะ ให้ระวังเรื่อง การใช้เงินนิดนึงนะคะ เพราะว่า The Fool ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเก่ง บางคนก็ฟุ่มเฟือย บางคนก็ช้อปปิ้งเป็นนิดเลยละ คือแบบ อยากได้อะอยากได้อะไรต้องได้อะไรประมาณนี้นะคะ คือไม่ค่อยระมัดระวังในการใช้จ่าย มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยอะไรประมาณนี้นะ อาจจะทำให้ ให้เงินขาดมือได้ โอเค เรามาดูเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวัง ลื่นล้ม ระวังมีก้อนเนื้อ แล้วก็มี มีเกณฑ์ที่ ที่จะต้องผ่าตัด อาจจะมีเนื้องอกหรือผิวพรรณที่ค่อนข้างอักเสบหรือไฟไหม้พุพองเป็นหนองอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็ ปวดแขนปวดขาบ่าไหล่ ให้กลับมาดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ เพราะไพ่ The Fool ขึ้นมาเขาก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจสุขภาพสักเท่าไหร่ เป็นอะไรมากๆปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ระวังลื่นล้มหกล้มตกจากที่สูงหรืออุบัติเหตุโดยที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะ เพราะว่าตัวหมอบิวเองเคยได้ใบนี้แล้ว แล้วก็อุบัติเหตุจริงๆ ไม่เราชนเขาก็เขาชนเรานะคะ ทำให้เราเสียการเงินในการซ่อมบำรุงยานพาหนะของเราด้วยซ้ำนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้าว่าจะแนะนำชาวราศีมิถุนว่าอย่างไรบ้าง ทุกสถานะนะคะ การงานการเงินและความรัก เอ้ยไม่ใช่ค่ะ โทษที <laughs> เริ่มเบลอแล้ว เอ่อ ทุกสถานะก็คือความรักทั้งชัดเจน ไม่ชัดเจน คนมีคู่หรือว่าคนโสด Children ใครก็ตามที่ยังโสดอยู่นะคะ Children ใบนี้เขาบอกว่านางฟ้าบอกว่าความเป็นเด็กในตัวคุณเนี่ยมีผลต่อความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ เช่นเป็นคนขี้เล่นจิตใจเบิกบาน หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีพลังลบตกค้างเลยอะนะ จะดึงดูดคน ที่มีความสัมพันธ์ คนที่จะเข้ามามีความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดีขึ้นนะ จะมีความสุขมากขึ้นแบบ puppy love อะไรแบบนี้ ไพ่ใบต่อไป อืม Codependency Codependency ใบนี้เขาบอกว่า ใครก็ตามที่คบกันอยู่นะคะ อืม การยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป เช่นนิสัยของเขาอะค่ะ หรือการยอมอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป แบบเป็นคนยอมก็ยอมเขาตลอดเลย หรือเป็นคนให้ก็ให้ตลอดเลย เป็นผู้รับก็รับตลอดเลย ทำให้ชินกับ เอ่อ กับเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้ หรือเป็นการเอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วรับไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ ถูกมันฝืนใจอะไรแบบนี้นะ แปลว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่โอเคละ มันเป็น toxic ให้ลองสังเกตดูดีๆนะว่าเรารักเขาแท้แท้ true หรือไม่ เป็นความรักแท้หรือเปล่า หรือเขารักเราจริงๆหรือเปล่า หรือเขายึดติดกับนิสัยของเรากันแน่นะคะ ให้พิจารณาดีๆนะคะ สำหรับใครก็ตามที่มีคู่แล้วนะใบนี้ ส่วนอีกใบหนึ่งเขาบอกว่า trust นะคะ ใครก็ตามที่เจอคนใหม่เข้ามา ให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักนะคะ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเรา มาดูเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพของคุณ สุขภาพดูไปแล้ว ดูไปแล้วเนาะ สุขภาพ โชคลาภ ต่อไปเป็นโชคลาภนะคะ โชคลาภของคุณมาจากสิ่งใด มีโชคลาภหรือไม่ ชาวราศีมิถุน โอ้โห ใบแรก เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลยนะ ถ้าเปิดใบเดียวแบบนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไพ่ตัดไหม ถ้าไม่มีคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสถูกหวยดวงใครดวงมันนะคะ นั่นไง <laughs> มีโอกาสมีเกณฑ์ถูกหวยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ได้จากอะไร ได้จากอายุคนตาย จากไปงานศพ จาก อืม โรงศพเลขติดโลงศพก็ได้เช่นกัน ใครก็ตามที่ไม่ได้ไปไปงานศพแต่ว่าไปทำบุญบริจาคโลงศพอะไรแบบนี้เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ในโชคลาภใครบางคนมาจากความมุมานะพยายามของคุณเอง ความเก่งกาจของคุณในการทำงานในการลงมือทำและลุยอย่างจริงจังนะคะ ใครก็ตามที่ไม่ชอบเล่นหวย ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่แบบนี้นะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะ นั่นคือโชคลาภของคุณในปีนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่พระพิฆเนศนะคะ ว่าพระองค์จะบอกอะไรชาวราศีมิถุนบ้าง Concentration Energetic Movement Empowerment นะคะ ให้จงตั้งใจและจดจ่อในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ให้มีสมาธิ อืม ให้ให้จดจ่อแล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่และทำอย่างจริงจัง อย่าขี้เกียจ ให้ทำแบบตลอดเวลา ทำอย่างสม่ำเสมอ อย่าขาดตอน หรือแบบทำทำเลิกเลิกอะไรแบบนี้นะคะ มันจะไม่สำเร็จแต่ถ้าคุณกระฉับกระเฉงนะ movement ตลอดเวลา มีการติดต่อ contact ตลอดเวลา อย่าลืมลูกค้าเก่าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีพลัง มีอำนาจ มีบารมี ให้ฝึกนั่งสมาธิเปิดจักระที่สามนะคะ เป็นจักระที่ เอ่อ อยู่ตรงท้อง ก็คือเพิ่มพลังอำนาจบารมี มันจะสมบูรณ์ทุกอย่างอะ ทุกเรื่องเลยนะ การงานการเงินความรักประสบความสำเร็จแบบง่ายๆโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ